จะพามาขายแกงปักใต้แกงไทยแกงใต้ ข้าวห้าบาทแกงสิบบาทใส่ถุงถุงละสามสิบถามว่าได้กำไรไม่ได้ ได้แน่นอนอยู่แล้วมันอยู่ที่ คุณไปซื้อของมานะว่าคุณจะซื้อของ หาวัตถุดิบให้มันไม่แพงแต่ถามว่าเราก็ทำเหมือนคนอื่นนี่แหละใส่เหมือนคนอื่นแหละถึงเครื่องเหมือนคนอื่นนี่แหละก็ไม่ได้ถือว่าถูกจนเกินไป ใช่ไหม แต่ว่าหลักๆแล้วคือคุณควรซื้อวัตถุดิบ คุณต้องหาวัตถุดิบที่มันไม่แพงแต่ไม่แพงของพี่ญาเนี่ยมันดีไงนะ มันเดี๋ยวผักเดี๋ยวพี่ญาจะพาไปซื้อที่ตลาดไทยว่าซื้อแบบไหนทำไมถึงซื้อได้ถูกจริงๆแล้วผักถูกมันมีทุกวันแต่เราไปจังหวะให้มันได้เนาะ ไก่ก็ตอนนี้พี่ญาซื้ออยู่ที่โลละสี่สิบบาทเองถ้าอร่อยและถูกยังไงคนก็มามาจากไกลๆเพื่อจะมากินแกงเนี่ยไปตามไปดูกันเลย
ครับคุณผู้ชมสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านพี่ญาคนรุมคลองสามนะครับวันนี้ก็ เป็นอีกวันนะครับ ที่ร้านพี่ญานะครับมีเมนูนะครับก็เป็นข้าวแกงนะครับ ข้าวห้าแกงสิบบาทนะครับโอ้โหสุดยอดขายดีมากนะฮะ ยังไม่ทันเปิดร้านเลยครับลูกค้ามารอแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ เวลาแปดโมงเช้านะครับ ก็ใกล้จะหมดแล้วครับเดี๋ยวเรามาชมนะครับว่าข้าวแกงที่ร้านจะน่ารับประทานแค่ไหนนะครับติดตามรับชมนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ช่วงร้านเปิดนะครับ ใครที่จะมาร้านพี่ญาคนรุมนะครับรถประจำทางไม่มีผ่านนะครับก็สามารถปักหมุดมาได้นะครับที่ร้านพี่ญาคนรุมคลองสามนะครับ โอ้โหต้องบอกว่าตอนนี้นะฮะคนแห่มาซื้อเลยครับ ข้าวห้าแกงสิบนะครับ สุดยอดมาก
ปลาหนึ่งหน่อไม้หนึ่ง
ก็จะเป็นอาหาร เมนูอาหารภาคใต้เมนูอาหารกลางภาคกลางนะครับ
ค่ะ สองถุงเนาะ
แล้วก็เอาราดข้าวสองชุดค่ะ
มารอแป๊บ อันนี้ก่อนคนนี้ก่อนประจวบคนนี้ก่อนช่วยกันก่อน
นี่นะฮะ
ประจวบขายคนนั้นอย่าขายคนนี้ นี่สองถุงเนาะ
ข้าวแกงถุงละสามสิบบาทนะครับ ถ้าราดข้าวก็
ราดข้าวอย่างละสิบ
อย่างละสิบบาทนะฮะ
แต่ถ้าใส่ถุงถุงละสามสิบหมดเลย
ครับผมก็รวมข้าวด้วยก็สิบห้าบาทนะครับ
เอา
อืม
ปลาถุงนึงด้วยค่ะ
เพราะเดี๋ยวนี้ที่อื่นก็จะขายแกงถุงละห้าสิบกันส่วนใหญ่
อืมใช่ใช่ครับส่วนมากครับ สี่สิบห้าสิบนะครับ
ราดข้าวพี่เอาไตปลา
งอสองถุงใช่ไหมต้มมะระ
ได้จ้ะแล้วก็เอาข้าวสองชุด
พี่จะบอกให้ต้มมะระยิ่งไปอุ่นยิ่งอร่อย
จ้ะ เอาไปฝากคนแก่
ยิ่งเอาไปอุ่นยิ่งอร่อยนะต้มมะระเราอะ
เปิดหม้อออกมาก็หอมแล้วครับ
อยู่ที่ดินแดงขายยี่สิบเนี่ย
เนี่ยนะฮะ
เออ ไตปลากับอะไร ไตปลากับอะไรอย่างเดียวเหรอราดอย่างเดียว
เนี่ยค่ะ
รับอะไรดีคะข้างหลังเอาอะไรลูก หนูเอาเป็นใส่ถุงอะค่ะ
ยี่ห้านี้
ใครได้
กับข้าวก็จะมีอยู่สาม
เอาข้าว
สี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเมนูนะครับวันนี้นะครับ
พี่เด็กราดด้วยเหรอคะ ค่ะ เอาอะไรเอ่ย
ไปถึงคิวใคร
อร่อยเป็นบาทครับอร่อยมากครับ ประจำกุนเชียงไหมครับ อันนั้นสามสิบสี่สิบสี่สิบห้าโอเค
ไหนแม่เขาเอาแมสไปไหน
วันละก็สิบบาทเลยพี่ยา
มันสิบบาททุกอย่าง
วันละสิบบาท
ทุกอย่างสิบบาท
ข้าวห้าแกงสิบสิบห้าบาท
สิบบาท
วันนี้สิบห้าบาทนะฮะ นี่เลยนะ
สามสิบ
เอาข้าวไหม
สามสิบบาทชุดนั้นอ่ะ
พอแล้วครับ
อันนี้สามสิบบาทนะครับ
อิ่มแล้ว
แล้วจะเอาหน่อไม้นะคนนี้
อันไหนจ้าใช่คนนี้ตังให้แล้ว
แกงจืดหน่อไม้
จ้า
อันนี้เป็นแกงขี้เหล็กนะครับ
อันนี้สิบห้าบาทเท่าไหร่อย่างเงี้ยข้าวห้าแกงสิบไง
ข้าวห้าแกงสิบ
สิบห้าบาท
ไม่ไม่เสียไม่เสีย
ประมาณนี้
อืม
สิบห้าบาทลูก ราดข้าวแกงหน่อไม้
จะมีนั่นนะที่
คนไหนราดข้าวเอาอะไร อันนี้
สิบห้าบาทนะครับ นี่
นี่ค่ะอันนี้แล้ว ตามมาแล้ว
นี่ไม้สิบห้าบาทเนี่ยไม้
แกงหน่อไม้เนาะ
อ้าวหนูหนูหนู
เยอะเลยนะสิบห้าบาท
ไม้ใช่ไหมลูก
เอาน้ำเยอะไหม นี่อย่างนี้เลยนะ
สดน้ำเลยครับแบบนี้
ได้ค่ะมานี่
ที่เหลือราดข้าว
นี่ไงหนูตักให้แล้ว เอาน้ำเยอะไหม
เอาพอดีพอดี
แค่นี้
ละสิบใช่ป่ะ
ใช่
มีแกงหน่อไม้มีแกงหน่อไม้มียำเอ่อยำอะไรนะยำกุนเชียง
สามห้าจ้ะ
สามห้าสามห้าเนี่ยเนี่ยให้เขาดูหน่อย
แกงไก่เหมือนผัดไก่
สามสิบ
อันนี้สามสิบห้าบาทสองอันนะ
สองอันสาม
อ๋อ สองอันสามห้านะ
ห้าสิบรวมอันนี้ด้วยไหมคะสามห้าสี่สิบทั้งหมดห้าสิบ
เดียวนะ
ห้าสิบ
แกงขี้เหล็กขายดีมากเลยครับ ตักตักไม่หยุดเลย
อะไร
ทั้งหมดร้อยยี่สิบนะ
อันนี้สิบห้าบาทนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เปิดมาร้านก็วุ่นวายแล้ว
ตอนนี้เราขายกัน
มีมีพริกน้ำปลาด้วยเนอะ
มามาจากบ้านแต่
อร่อยด้วยนะอร่อยด้วยนะ
โอ้
มาจากบ้านแต่ตีห้าเนี่ย
เหรอ
อยู่บางบอนอ่ะ
โอ้
ดูคลิปเมื่อวานนี้ใช่ไหม
มามาตั้งแต่ตีห้าเลยนะ
ใช่พี่ยาบอกว่าคนไหนอยากรวยก็มาอยู่แถวบ้านพี่ยา
ครับ
เพราะว่าเราจะทำอย่างเงี้ย
แล้วไอ้แกงนี่มีมีวันไหนบ้างครับพี่ยา
ถ้าเราทำไหวเราก็จะทำทุกวัน เพราะว่าแกงข้าวเนี่ยมันอยู่คู่กับคนในตลาด
ครับ
คนในตลาดเขาก็ไม่มีอะไรกิน
น้ำเยอะไหมคะ
สามสามสิบบาทใช่ไหม
ใช่จ้ะ
อืม แกงถุงละสามสิบ
เฮ้ยอันนี้อร่อยมากเลยนะวันนี้พี่ยากินแล้วเมื่อเช้า
แกงแกงหน่อไม้
พี่ยากินแล้ว
แกงจืดนะฮะ
แกงจืดหน่อไม้ใส่ไก่อันเนี้ย
ครับ
สามสิบ คนไหนอยากได้แกงถุงๆมาหยิบเอาเลยนะ
นี่ถุงละสามสิบบาทอ่า มาร้านนี้ก็ถุงสามสิบ
ถ้าเป็นมะระก็ถุงละสามสิบเหมือนกัน
แกงอะไรลูก
แกงไก่ใส่หมู
เป็นกับเป็นถ้วย
อันนี้เลยน้ำน้ำแกง
เออเรา
ไฮไลท์สุดนั่นคือเนี่ยมาละเพื่อน
ถ้วยหนึ่งได้รู้ว่าคือแกงอะไร ค่ะ
ผัดวุ้นเส้นกับอะไร
อย่างเดียวแล้วก็เอาต้มจืดไข่เจียว
ราดอะไรคะ
ใส่ถุง
สิบห้าบาทเหรอครับ
ห้าบาทก็กินเลยไง
โอ้โห
พี่ใหญ่ดูแลลูกค้าเป็นพิเศษนะก็สั่งแล้วดูน้อยดูน่า
ไป สิบห้า
อ่า
อันนี้ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
สี่สิบ อันนี้สามสิบ
ครับ
แม่อันนี้สามสิบป่ะเนี่ย
สองชิ้นสามสิบ
สองชิ้นสามสิบ ยี่สิบห้าห้าสิบห้าห้าสิบห้ากับสิบห้า
ครับ
เจ็ดสิบ ก็ยังถูกอยู่นะ
อืม โคตรถูกเลยนะ
เจ็ดสิบบาทก็ยังถูกอยู่นะ
เจ็ดสิบบาท
หมดหมดนี่หมดนี่เจ็ดสิบ
หมดนี่เจ็ดสิบนะฮะ
รอบสอง
ลูกค้านี่โอ้โหมาต่อคิวตั้งแต่เช้าเลยครับ
ยังครับ
อร่อยไหม
โอ้อร่อยมากพี่แล้วก็
รอบที่สองมาครับเนี่ย
รอบสองครับ นี่ซื้อฝากแม่ยาย เท่าไหร่ครับบาท
บาทสิบบาท
ต้องซื้อรอบสองนะครับ
อ่ะเรียบร้อย
แล้วก็อันนี้กลับบ้านอันนี้กลับบ้าน
อันนี้สามสิบสามสิบ
ขี้เหล็กปลาอะไรแกงขี้เหล็ก
ยี่สิบห้า
ไอ้ถ้วยอ่ะ
อันนี้ยี่สิบห้านู้นหกสิบแปดห้า
จุกกันไปเลย ยี่สิบห้า
แล้วมีอะไร
วุ้นเส้นถุงหนึ่ง
ขายแค่แป๊บเดียวนะเก้าโมงก็น่าจะหมดแล้ว
ครับ หมดเร็วมากนะฮะ
อืม
ขายนานไม่ได้ขายนานแล้วคนอื่นเขาก็เทือน
<laughs>
ขายแค่ช่วงเช้าคือเดี๋ยวคนข้างบนเขาได้ขายบ้างไง
ครับ โอ้ นี่
เอาหน้างอแล้วอ่ะ
signature ของที่ร้านเลยแกงไตปลานะครับ
แกงไตปลาสามสิบบาท
ครับสามสิบบาทเองเท่านั้นนะครับ
แล้วอะไรอีกเนาะ
ไข่ราดข้าวไข่ราดข้าว อะไรลูก วุ้นเส้นกับอะไร แกงไก่ใส่ถุงแกงหน่อไม้ใส่ถุง
อันนี้คือแม่ครัวที่แบบเคยขายกับข้าวมาทั้งนั้นเลยนะ
แน่นอนเลยนะฮะ
แม่เนี่ยเมื่อก่อนแกงวันละร้อยอย่าง
โอ้โห
ก่อนได้ค่าแรงวันเท่าไหร่แม่
สุดยอดครับแม่
ห้าร้อยแกงวันละร้อยอย่าง
โอ้โห แกงมาแล้วอย่าง
ให้เจ็ดทีละคน เดี๋ยวต้องทำเหล็กกั้นนะสงสัย ทำเหล็กกั้นแล้วใช่ใช่
อันนี้ข้าวนะฮะ
ข้าวหอมมะลิอย่างดีเลยครับตาส้มโอ
ข้าวหอมนี่ตาส้มโอเลยนะฮะ
ครับ
โอ้ใช่ของดีนะครับคุณผู้ชม ไม่ธรรมดานะ
ไม่ปนข้าวแข็งด้วย
ครับข้าวไม่แข็งนะฮะ
ราดอะไรราดอะไร
ธรรมดาต้องมาปนข้าวแข็งด้วยมะลิล้วนๆ
สองถ้วยราดอะไร
ครับอันนี้ข้าวนิ่มเลยนะฮะ
ไก่
กินสบายๆครับผม
นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ข้าวไอ้แข็งข้าวนี้นะ
มันมองดูน้อยแต่กินอิ่มครับ
ครับผม
อิ่ม
อย่างเดียวใช่ไหม
ป้าอ่ะ
สิบห้าบาท แล้วอะไรอีก
อันนี้ใส่ถุงเหรอคะ อะไรมาก
เอานี่นี่นี่เสร็จแล้วคนนี้สามสิบตอนเจ็ดสิบเอาคนต่อไป
ไตปลากับไอ้นี่ราดข้าว
ประจบขายคนนี้เลย
ใส่ใส่ราดข้าว
ราดข้าวครับ ราดข้าวไตปลานะฮะ
เดี๋ยวเราคุยกันเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
ไตปลากับผัดวุ้นเส้น
เป็นกรุบกริบกรุบกริบนะเดี๋ยวสิบโมงเก้าโมงสิบโมงหมดแล้วล่ะ
คนต่อไป หนูเสื้อเขียวลูก
แล้วก็ผัดวุ้นเส้นกับ
อันนี้อันนี้แม่สั่งให้แล้ว
ขี้เหล็ก
อ๋อแม่สั่งให้แล้วนะ
อ่า
ผัดวุ้นเส้นกับอะไร
เอาต้มมะระกับผัดวุ้นเส้นครับ
ต่อไป ขี้เหล็ก ราดข้าวราดข้าว
ขี้เหล็ก อย่างเดียวนะราดอย่างเดียวนะ
สอง
สองอย่างน่าจะเก้าโมงน่าจะหมด
หมดเร็วมากต้องรีบมาครับ
ใช่ต้องรีบมานะหมดเก้าโมงอ่ะ
<laughs>
ตีห้านี่ต้องมาตื่นรอนะ
เออครับ <laughs> ตีห้าต้องมาตื่นรอนะพี่ยาบอกครับ
อะไร
ต้มมะระกับผัดวุ้นเส้น
โอ้ขายดีจริง
ต้มมะระกับผัดวุ้นเส้นอ่ะ
เก้าสิบทอนสิบบาท
ได้เลยนะคะ ได้เลยเหรอคะ
ๆน้ำปลาพริกเนี่ยฮะโอ้ย พริกเน้นๆ โอ้ยต้องต้องมีกระเทียมงี้ด้วยนะฮะ อร่อยเลยนะครับ <laughs>
ข้าวนะต้องมาแต่เช้า เพราะพี่ญาจะเปิดหกโมงปิดสิบโมงนะข้าวนะ เพราะว่าข้าวแกงเนี่ยมันต้องกินแต่เช้าไงถ้าไปกินเที่ยงกินบ่ายเขาจะไม่ค่อยชอบแล้วไง ต้องขายพี่ญาขายแค่หกโมงเช้าถึงสิบโมงเช้าแค่นั้นหมด ไม่เหลือหมดก็คือหมดเลยไม่ทำต่อแล้ว เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์วันจันทร์หยุด วันจันทร์ไม่ต้องมาเราหยุดแน่นอนไม่ว่านักขัตฤกษ์หรืออะไรเราก็ไม่ขายนะเราขายแค่วันอังคารถึงวันอาทิตย์